สวัสดีค่ะ นี่เฮาสิมาต้มหมูกรอบอีกแล้ว อันนี้หมูดิบๆ ก็สิถ่ายให้เบิ่ง นี่ป้าวันก็สิปาดแบบนี้ ปาดจั่งซี้ ปาดให้มันเป็นพอง เป็นแผ่น เป็นแผ่นเนาะ เป็นชิ้น เป็นชิ้น แล้วก็เป็นจั่งซี้ หมูกรอบเฮาชิ้นใหญ่ๆ อันนี้หลายร้อยอยู่เด้อนี่ 400 ขึ้นไปพู้นแหละ ป้าวันก็สิเฮ็ดเป็นจั่งซี้ อันนี้ฮูมัน งามๆ แบบนี้ เดี๋ยวรอน้ำเดือดใส่ ปาดให้มันเป็นแผ่น เป็นแผ่นหนึ่ง เป็นชิ้น เป็นชิ้นแบบนี้ จักบาทนะ เออ อันนี้ก็ 420 ได้นี่ แผ่นหนึ่งนี่ 420 บ่ฮู้ว่าเฮาสิแบ่งขายได้กำไรจักบาทเนาะ ได้ก็ได้นิดๆ หน่อยๆ นั่นละ ค่าน้ำค่าไฟบ่ได้ก็พอแต่ได้กินไป 100 200 ก็เอาเนาะ ได้ส่ำนี้ล่ะ แผ่นหนึ่ง 420 บาท คันเฮาเฮ็ดได้เฮาก็ได้ เฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็จบข่าวกันกลางอากาศเลยแหละเนาะ ป้าวันสิรอน้ำเดือดก่อน น้ำมันเดือดจั่งสิลง รอก่อน ต้มน้ำไว้ ขั้นตอนมันเฮ็ดยากอยู่เด้ รอให้น้ำเดือด เฮาจุ่มลงไปในน้ำร้อน ต้มพอมันสุกอะนะ แล้วก็เอามาจิ้มบัดนี้ มันเป็นแผ่นจั่งซี้ เฮาก็จิ้มเอา จิ้มเอาน้ำมันออก เอาน้ำมันมันออก รอน้ำมันเดือดก่อนเนาะ กว่าสิได้มาเป็นหมูกรอบขายให้เพิ่นกิน เฮาก็เฮ็ดยากอยู่เด้ บางคนเขาก็บ่ค่อยอยากเฮ็ด มันยาก ต้องไปทอดอีก ลักษณะมันสิเป็นแบบนี้ นี่ ป้าวันเฮ็ดให้มันสวยงาม เห็นงามๆ เลย ได้มางามแฮงมื้อนี้ สวยงามขนาด แผ่นเสมอกัน เนื้อเสมอกัน นี่ คันเฮาหาให้ได้แบบนี้นี่ ดีที่สุดได้หมูกรอบเฮานะ มันสิเป็นตากินกว่า คันเฮาเอาหนาเกินไป บางเกินไปก็บ่ได้นี่ นี่คือชิ้นงามที่สุด สวยงามขนาด น้ำมันก็บ่หลายเกิน บ่น้อยเกิน มีเนื้อติดจั่งซี้นะ โอ้ย ปาดเฮ็ดส้มหมูเนาะ ส้มหมูกรอบว่าซั่น คือสิแซ่บคัก ขยำ ขยำ ขยำหมักไว้ ทอดกินกับข้าวเหนียว โอ้ย พี่น้องเอ้ย หายากแล้วล่ะ คันฮู้เฮ็ดน่ะ หั่น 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 หั่นเป็นตอนครึ่งๆ ครึ่งๆ ครึ่งๆ แล้วก็ขยำใส่อันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย